พวกเราพวกเราในที่นี้พวกเราเริ่มต้นจากการที่ถ้าพวกเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์นะถ้าพวกเราเริ่มต้นจากการที่พวกเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์พวกเราเริ่มต้นจากว่าตอนนี้กําลังรับรู้อยู่เนี่ยพวกเรากําลังรับรู้อาศัยอาการรู้นี้อยู่ตลอดเวลาเลยนี่นี่พูดในเชิง่งความเป็นมนุษย์นะ ตอนนี้เราอาศัยอาการรู้อยู่ตลอดเลยรู้ผ่านทางตาเนี่ยมันก็มองอย่างยนก็รู้แบบเนี้ยรู้ผ่านทางหูมันก็รู้แบบเนี้ยถูกไหมรู้ถึงเสียงเนี้นะรู้ผ่านทางจมูกมันก็รู้แบบเนี้ยรู้ผ่านทางลิ้นมันก็รู้แบบเนี้ยเอาอาหารตักเข้าปากมันรู้แบบนั้นเลยอ่ะมันรู้ของมันเองให้ตรงนี้แหละ ใครเห็นได้บ้างแม้แต่มันรู้ผ่านทางร่างกายมีอรมเย็นลมร้อนผ่านมามันรู้ทันทีเห็นไหมพวกเราไม่ต้องไปฝึกอะไรทั้งสิ้นเราแค่สังเกตว่ามันรู้ของมันเองใครเข้าใจตรงนี้แล้วเห็นลงไปว่าเอา้าใช้ปัญญานิดหนึ่งใช้ปัญญานิดเดียวอย่าไปใช้ปัญญาเยอะ แกเห็นลงไปว่าเอา้าเฮ้ยมันรู้ของมันเองเหรอเฮ้ยเอา้าแล้วเราอยู่ไหนมันจะตีกลับมาถามข้างในมันจะเกิดคำถามที่ตั้งอยู่ข้างในแล้วมันจะดิ้นรลนหาคำตอบเอา้ามันรู้ของมันเองจริงด้วยเอา้า มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแล้วมันจะเกิดความรู้ขึ้นมาจากข้างในด้วยธรรมชาติของมันเองนะมันจะปึง้งล่งระเบิดเลยพวกเราจะน้ําตาร่วงเลยแล้วเราจะงงตึ๊บเลยเฮ้ยอ,อะไรเนี่ยมันอะไรเนี่ยร้องไห้ไม่หยุดน้ําตาไหลไม่หยุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่ามันไม่เหลืออะไรเลยมันรูกไปหมดเลย ใหม่ๆงงตึ๊บเลยเราบอกให้นี่อาใส่รู้เพื่อทิ้งรู้เพราะว่าที่รู้นี้มันรู้ของมันเองสรุปแล้วก็คือมันไม่ต้องไปทิ้งรู้หรอกมันทิ้งด้วยธรรมชาติของมันเองอยู่แล้ว